สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมช่อง Option ช่องนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาคีตัวรันนินจานะครับ ให้กดคัดลอกไปแล้วก็ เข้าไปใน Google นะครับ ผมจะตัดตอนไปเข้า Google นะครับ พอเข้า Google เสร็จแล้วให้กด วางลิงก์คีย์นะครับ แล้วก็กดค้นหาไปเลยนะครับ พอมาหน้านี้ก็ทำตามผมเลยนะครับ ถ้ามันเด้งเข้าแอปอื่นก็กดปัดแล้วก็ย้อนเข้าไปในหน้า Google นะครับ ถ้าเด้งมาหน้านี้ก็รอให้หน้าจอมันโหลดก่อนนะครับ พอหน้าจอมันโหลดเสร็จก็ให้กดเข้าไปในปุ่มสีเหลืองข้างล่างนะครับ พอมาหน้านี้ก็ให้กดปุ่มสีเหลืองนะครับ ให้เลขหนึ่งมันหมุนเสร็จก่อนแล้วก็กดสีเหลืองต่อนะครับ ถ้ากดปุ่มสีเหลืองอีกแล้วมันเด้งไปไม่เปิดก็ให้กดย้อนกลับนะครับ แต่รอให้เลขสองมันหมุนเสร็จก่อน ถ้าเลขสองแล้วมันมีตัวไอขึ้นด้านล่างก็ให้กดไปเลยนะครับ พอมาหน้านี้ก็ให้รอสิบวินะครับ กดไปปุ่มสีเทานะครับ มาหน้านี้ก็ให้เราสามวิแล้วก็กดปุ่มสีขาวนะครับ แค่นี้เราก็จะได้คีย์ตัวรันนินจามานะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ